รามเกียรติ์ตอนที่สี่สิบสี่ สามกษัตริย์เดินดง พระรามพระลักษณ์และนางสีดานั้นพากันหนีออกมาจากกองทหารที่หลับไหลด้วยมนต์ของเทวดา ทั้งสามพากันเดินทั้งคืนจนกระทั่งดวงอาทิตย์ฉายแสงจึงได้พ้นเขตเมืองชายแดนของอยุธยาเข้าไปในเขตป่าลึก หลังจากที่รอนแรมกันมาหลายวันก็ได้เดินทางมาถึงแม่น้ำสะโตงแม่น้ำสายใหญ่น้ำไหลลึกสุดประมาณพี่อยากจะข้ามแม่น้ำนี้ไป แต่แถวนี้ก็ไม่มีแพข้ามแม่น้ำเสียด้วย เอาเช่นนี้พวกเราหยุดพักที่ใต้ร่มไทรใหญ่ตรงนั้นกันก่อนเถิด จะกล่าวถึงกุขันผู้เป็นนายพรานอยู่ในเมืองที่ล้อมรอบด้วยแนวเขานามว่าเมืองบูรีรัมย์ พรานกุขันเป็นผู้ที่ใจบาปหยาบช้าบึกบึนอดทน ตัวพรานกุขันนั้นไม่ได้มีความรู้เรื่องวันคืนเดือนปี นายพรานจะใช้วิธีสังเกตเอาจากใบไม้ในป่าที่ร่วงหล่นในแต่ละฤดูพรานกุขันนั้นมีบริวารเป็นพรานป่าถึงห้าโกฏแต่ละคนล้วนชำนาญในการใช้ธนูและหน้าไม้ในแนวเขตแม่น้ำสะโตงนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถรุกรานเข้ามาได้วันหนึ่งพรานกุขันนึกอยากจะไปไล่ล่าช้างล่าโคที่ในป่าจึงได้แต่งชุดนายพรานคว้าธนูแล้วออกไปยังที่ประชุมพลกุขันปีนขึ้นไปบนต้นไม้และเป่าหลอดเสียงดังไปทั่วป่าเหล่าบริวารเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณก็กุลีกุจอออกมารวมตัวกันแล้วจึงพากันเข้าป่าล่าสัตว์เมื่อทั้งหมดล่าสัตว์มาถึงฝั่งแม่น้ำสะโตงจึงได้พบกับพระรามพระลักษณ์และนางสีดา
พระฤาษีทั้งสามนี้ช่างสง่างามราวกับเทพบุตรเทพธิดาบนชั้นฟ้า
เหล่านายพรานจึงได้พากันย่องเข้าไปใกล้แล้วแหวกพุ่มไม้แอบมองแต่ละองค์ช่างงดงามนักทำให้เบียดเสียดแย่งกันมองจนเพลินไม่วางตา ด้วยเดชานุภาพขององค์พระนารายณ์ทำให้กุขันหัวหน้าพรานป่าเกิดดลจิตคิดเกรงบารมีของพระรามจึงได้เข้าไปกราบด้วยความรักและเคารพพรานกุขันถวายน้ำผึ้งเนื้อทรายและปลากรายย่างตัวใหญ่แล้วถามว่า
ท่านนี้มีชื่อกระไร เป็นชาวป่าหรือชาวเมือง เป็นวงกษัตริย์ เป็นพ่อค้าหรือเป็นเศรษฐี เรานี้สงสัยนักว่าเหตุใดพวกท่านจึงมาอยู่ที่ริมแม่น้ำนี้
พระรามจึงได้เล่าความจริงทั้งหมดให้พรานกุขันฟัง แล้วท่านนายพรานเล่ามีนามว่ากระไร บ้านช่องอยู่ที่ใดหรือโปรดเมตตาช่วยพาพวกเราข้ามน้ำไปด้วยเถิดพรานกุขันได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงเกิดความสงสาร
ปุโธเอ้ยเคยอยู่อย่างผาสุกในพระนคร ชะรอยจะเป็นเวรกรรมแต่หนหลังจึงต้องจากวังมาเดินป่า
คิดแล้วจึงได้ถวายบังคมแล้วกล่าวว่า
ข้ามีนามว่ากุขัน ขอพระองค์ทั้งสามพำนักอยู่กับข้าเถิด อย่าได้ข้ามฟากไปเลย เราข้าพระองค์จะได้คอยพิทักษ์รักษาด้วยใจภักดี
เราขอขอบใจท่านมาก แต่สถานที่นี้อยู่ใกล้กับพระนครเกินไป ผู้คนจะมาวุ่นวายได้ ไหนเลยจักได้เดินจงกรมภาวนา พวกเราจะไปหาสถานที่สงัดมิมีผู้คนจักได้ไปอยู่บำเพ็ญพรตให้ผาสุก พรานกุขันได้ฟังก็สะท้อนถอนใจด้วยความสงสารและภักดี แต่ก็ไม่อาจขัดพระประสงค์ได้ จึงได้ร้องสั่งบริวารว่า
พวกเจ้าทั้งหลายจงเร่งไปถอยเรือมาที่นี่
เหล่าบริวารก็กุลีกุจอทำตามสั่ง บ้างก็ถ่อ บ้างก็พายกันอลหม่านนำเรือมาเทียบที่ริมน้ำ จากนั้นพรานกุขันจึงทูลว่า
ข้าจะพาท่านทั้งสามไปพบกับพระฤาษีภารทวาชะ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่ฟากขโนน
พระรามจึงดีใจแล้วได้ชวนพระลักษณ์และนางสีดาออกจากร่มไทรเสด็จลงเรือข้ามฟากไปในขณะที่ทั้งสามพระองค์กำลังข้ามน้ำนั้น ดวงอาทิตย์ก็ทรงกลดและอ่อนแสงลง ลมพัดให้เกิดระลอกคลื่น ส่วนพระรามนั้นก็ชี้ชวนให้นางสีดาดูหมู่ฝูงปลาในแม่น้ำ ฝูงปลาที่แหวกว่ายตามระลอกคลื่นไป เหมือนจะช่วยส่งเสด็จให้พระอวตารข้ามฟาก เมื่อไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ กุขันก็สั่งเหล่าพรานป่าว่า
พวกเจ้าจงคอยดูต้นทางอยู่ทางนี้ หากมีศัตรูตามมาจงต้านไว้ด้วยชีวิต อย่าให้ผ่านไปได้
จากนั้นจึงได้นำทั้งสามพระองค์ไปยังศาลาของพระฤาษี ฤาษีภารทวาชะเห็นทั้งสามพระองค์ก็แปลกใจจึงได้คิดว่า
เอ๊ะเป็นดังนี้ด้วยเหตุไฉน จักว่าเสียกรุงก็มิน่าใช่ ด้วยศัตรูมิอาจต่อกรได้
ท่านจึงได้ถามพระรามว่า
ดูก่อนพระราม ไฉนจึงทรงเพศเป็นโยคีออกจากพระนครมาเดินไพรให้ลำบากกันแต่สามองค์ ไม่ได้มีทหารตามเสด็จ เหตุผลต้นปลายเป็นประการใดหรือ
และเมื่อพระฤาษีได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ฤาษีภารทวาชะจึงกล่าวว่า
เอาเถิด การรักษาสัตว์ให้พระปิตุรงค์นั้นอาจองค์ดั่งพญาศรี จะปรากฏพระยศขจรขจายเป็นสวัสดิมงคล หลานจงอยู่ที่นี่เถิด ที่อาสมนี้มีห้องหับเป็นส่วนตัว น้ำท่าผลไม้ก็มีขัดสน
พระรามจึงตอบว่า พระอาจารย์เจ้าค่ะ หากหลานอยู่ที่นี่ก็คงมิเป็นสุข เพราะอยู่ใกล้พระนครจนเกินไป เห็นจักมิได้สร้างพรตเป็นแน่ หลานจะขอกราบลาพระอาจารย์ไปจำเริญภาวนาที่เขาหิมวันขอรับ จากนั้นพระรามจึงได้บอกแก่พรานกุขันว่า ท่านกุขันพรานป่า ท่านจงกลับบ้านกลับเมืองไปให้ผาสุกสำราญใจเถิด พรานกุขันจึงทูลตอบว่า
ข้านั้นขออาสารับใช้พระองค์จักตระเวนตรวจตราที่ในป่า แม้นว่ามีศัตรูติดตามพระองค์มาก็จะต่อต้านไว้ด้วยชีวิต
ว่าแล้วจึงได้กราบลาพระราม ส่วนพระภารทวาชะนั้นได้ร่ายมนต์ทำน้ำพระเวทให้ทั้งสามพระองค์ได้อาบ
จงมีชัยในการรบขอให้ทรงล้ำเลิศทรงเดชไปทั้งแดนไตร
จากนั้นจึงได้ชี้หนทางให้กับทั้งสามพระองค์
ทางด้านทิศใต้นั้นเป็นที่ที่มิดชิดน่าสำราญใจเป็นป่าใหญ่ไม้สูงให้ร่มเงาจากที่นี่ไปหกโยชน์กึ่งก็จะถึงอาสมของพระสรพังผู้ซึ่งเชี่ยวชาญการสำรวมจิตภาวนา
จากนั้นทั้งสามพระองค์จึงได้กราบลา เมื่อไปถึงก็เห็นอาสมตั้งอยู่ที่เชิงผาใต้ต้นโศกต้นใหญ่ ทั้งสามจึงได้พากันเข้าไปกราบพระสรพังดาบส พระดาบสกล่าวว่า
ตานี้รู้เรื่องที่ทั้งสามพระองค์ทรงพรตเป็นโยคีแล้วคิดว่าจักมีมีที่อาศัยตาจึงรีบมาทำศาลาไว้คอยท่า จงอยู่เจริญภาวนาที่นี่เถิด
พระรามกราบขอบคุณแล้วตอบว่า ความกรุณาของพระอาจารย์นั้นหลานเทิดทูนไว้เหนือเศียร แต่การอาศัยอยู่ที่นี่นั้นยังใกล้พระนครอยู่ หลานนั้นยังไม่ได้สบายใจ หากพระพรตไม่ฟังพระมารดาแล้วจะตามมาวิงวอนถึงที่นี่ได้ หลานจึงต้องขอกราบลา ขอพระอาจารย์จงอยู่ดีมีสุขขอรับ พระสรพังนั้นสงสารไม่อยากให้เสด็จ แต่ก็ได้แนะนำว่า
หากหลานไม่สบายใจก็จงไปที่เขาสัตกูฏที่นั่นมีเทวดามาบันดาลศาลาอันเป็นที่ระโหฐานและภูมิฐานผลหมากรากไม้ล้วนโอชา ห่างจากที่นี่ไปห้าโยชน์จักมีต้นนนทรีเป็นที่หมายตา
แล้วทั้งสามจึงได้กราบลาพระฤาษีสรพังไป เมื่อเดินทางไปถึงทั้งสามพระองค์จึงได้เข้าอยู่ในศาลาที่พระอาจารย์บอกไว้ จัดตั้งกองกูลบูชาไฟ สำรวมใจภาวนาอยู่ที่นั่นทุกวัน ทุกเวลา ทุกราตรี โยชน์นะคะคือหน่วยวัดความยาวของไทยค่ะหนึ่งโยชน์มีความยาวเท่ากับสี่ร้อยเส้นนะคะแล้วสี่ร้อยเส้นยาวเท่าไหร่ ตามพระราชบัญญัติชั่งตวงวัดพุทธศักราช
สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ
กำหนดให้หนึ่งเส้นมีความยาวสี่สิบเมตรค่ะดังนั้นนะคะหนึ่งโยชน์มีสี่ร้อยเส้นค่ะก็คือสี่ร้อยคูณสี่สิบนะคะก็จะได้ หนึ่งหมื่นหกพัน เมตรค่ะหรือสิบหกกิโลเมตรนั่นเองนะคะอย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ